สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูอัปเดตไอ้หลังนะคะว่าเป็นยังไงนะคะตอนนี้ ก็ตอนนี้ไอ้หลังก็ได้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆนะคะจะสองเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันก็มีความซนความดื้อขึ้นนะคะแล้วก็มาหามันทุกวันนั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่า มันมันไม่ให้จับอะทุกคนเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่เราจับแต่เราจับอีกตัวหนึ่งได้แล้วนะเราจับวัวที่ไม่ใช่วัวเราอะเราจับได้แล้วแล้ววันนี้เราก็จะพยายามมาจับมันนะคะ ฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะคะทุกคนเราไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงเราไหมนะคะ แล้วตอนนี้คือมีเขาตอนนี้เขากำลังเผาอะไรอะเขาเรียกอะไร เผาฟางในทุ่งนานะคะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูเนาะ และนั่นก็คือไอ้หลังและเพื่อนของมันนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูนะคะและนี่คือแม่ของไอ้ตัวสีขาวนะคะที่เป็น เพื่อนของไอ้หลังนะคะไม่ใช่ไอ้หลังนะคะ ไม่ใช่แม่ไอ้หลัง เดี๋ยวจะเด็ดหญ้าให้มันก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ เบ ไปแล้วค่ะทุกคน ทุกคน เบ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  เบ แม่เรานะ เบ แม่มันเดินหนีอ่ะ <laughs> อันนี้ชื่ออะไร ไม่มีชื่อ ไอ้ลางมานี่ เอา เบ มันไม่จับมันก็ได้อะ มันไหม้เหรอ ไปแล้ว
เจ้าเจ้าเจ้าเล่อีจำกัน
ซักตรงไหนไม่ใช่อีซัก
อีเล่
สาระเล่นะคะภาษาละเล่
ดูตูดเล่อะดูตูด
หัว เอาหาย นี่ไง จะทำสารคดีวัว อ้าว จะทำอะไรก็ทำฉันจะนั่งรอพวกเธอ เบ เอาทำไมมันมาไล่วัวหนู เอ่อ อ้าวทุกคนแล้วก็ไปแล้ว ตรงนู้นคือตรง โอ้ sorry ทีนะ ตรงนู้นคือตรงที่เผาเมื่อกี้นะคะ มันจะลามนะคะทุกคนเขาเลยเอารถมาไถก่อนนะคะ เฮ้ย ทุกคนเห็นนี่ไหม เขาอยากมาเล่นกับเราแหละ อีตัวสีขาวอะเขาอยากมาเล่นกับเราแหละ เพราะว่าเราให้หญ้ามันกินบ่อย แต่ไอ้หลังอะเราจับมันไม่ได้ เบ เบเบเบ เราจะตั้งกล้องไว้อย่างนี้แหละทุกคน ถ้ามันไม่เดินมาหาเราก็จบคลิป เร่งสปีดเลยนะคะ เอา อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่วัวเรานะทุกคนไม่ใช่วัวเรา อ้าวอยากมาเข้ากล้องเฉย อยากมาเข้ากล้องเฉยเลยด่าง ไม่ใช่วัวเราไม่ไม่ไม่รู้วัววัวตัวนี้ค่ะมันมาอยู่ในร่ม อ้าวไอ้หลังหายไปแล้ว นู่นค่ะคือวัวเรานะหนึ่งสองสาม และสี่ที่ไม่เราไปเมื่อกี้นะ และอีกสองตัวนั้นก็หายไปเลยนะเราไปตามมัน ลูกวัววัวเราที่เหลือที่ไม่ได้มานะคะมันก็ไปอยู่ในตรงนู้นนะทุกคน จะให้เราขายดักที่หรอ อันนี้คือไอ้หลังนะ ตัวนี้คือไอ้หลังนะ มีปัญหาอะไรกับเราทุกคนก็ไม่จำเป็นเราแล้ว เราจะนั่งแล้วเราก็จะอยาก ให้ เบ๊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  อ่าได้นิดเดียว มาลงมา เอา เอาตัวนี้พอเห็นกล้องแล้วมายิงนะ โชว์มาเต็มห้องกระดูกแล้วเออเหี่ยวมากี่ถุง ไปแล้ว เราอีตัวนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหทำสารคดีตัวนี้ได้ไหมทุกคน ไม่ใช่วัวเราเราไม่เห็นแต่ทุกวัน นี่คือไอ้หลังเล่นกับตัวนี้ดีกว่า ไปแล้ว นั่งห่างๆกันมันมาอยู่ในร่มแล้วจะได้อยู่ในร่มด้วย